สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทาน รูปแบบดอกบัววันทาแบบใหม่ ดอกเล็กๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นสองสีนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะ แบบนี้นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีเทปกาวสองหน้า เหรียญ กรรไกร แล้วก็ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ ทั้งสองสีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาว เจ็ดสิบเซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่หกเส้นที่ความยาว ยี่สิบห้าเซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้าแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะนี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามนะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดออก ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสาม เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหก จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งหกเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สองเส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิมเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง โค้งกลับมาด้านหน้า วางตรงหน้าเส้นของเขานะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้า แล้วก็ขยับมาตรงปลายนะคะ ลอดผ่านเส้นแรกนะ วางตรงหน้าเส้นของเขานะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมา ได้แบบนี้นะ ต่อเลยค่ะ จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมา ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเหมือนกันนะคะออกช่องถัดมานะ นี่นะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาแบบนี้นะทุกเส้นเลยนะคะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงค่ะไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะทุกกลีบทุกเส้นจะสวมกันนะคะ นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นหนึ่ง สองแบบนี้นะคะทั้งหกเส้นเลยค่ะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะในแบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวสองเส้นหนึ่ง สองแบบนี้นะคะทั้งหกเส้นเลยค่ะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะนี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้งหกเส้นเลยตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะหกเส้นนี้นะมาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่านสองเส้นมาเลยนะหนึ่ง สองแบบนี้นะคะทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะนี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นม้วนมาด้านหน้าแล้วก็ม้วนกลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นหนึ่ง สองแบบนี้นะคะทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ใต้เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ แล้วค่อยดึงริบบิ้นขึ้นมาค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะ เราจะตัดให้สั้นแบบนี้ทั้งหกเส้นเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบัววันทาแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ